สวัสดีค่ะ ย่าวันนี้ย่าจะมารีวิวของ ย่าซื้อของไว้เนี่ย ซื้อเสาวรส กับอะโวคาโด สองอย่างเนี่ย อาทิตย์ฝ่าพอจะได้เนี่ย ไม่รู้ว่าจะเน่ามั่งหรือเปล่าเดี๋ยวย่าจะเปิดกล่องก่อน คงเน่ามั่งมั่งร่วมสองอาทิตย์นะกว่าจะถึง มันมาไกลไง จากตากนั่นเลย เดี๋ยวเปิดก่อน โอ้โห ก็ไม่เยอะอ่ะ แต่ว่ารสไม่เยอะ โอ้ย เหี่ยวเน่าเลยอ่ะ เหี่ยวโอ้ยไม่น่ากินเลย ตายเลย โถโล โลเท่าไหร่นะ ห้าสิบมั้ง เน่าเลย เนี่ย เน่าเลยว่ะ เกือบสองอาทิตย์นะกว่าจะมาถึงอ่ะ จากตากอ่ะ โอ้ เที่ยวหน้าคงไม่ซื้อแล้ว ไก่ นี่ อะโวคาโดก็สีแบบนี้ โห นิ่ม โห เป็นราว เกือบ เกือบเน่าอ่ะ โอ้ อันนี้จะกินได้เปล่า นิ่มเละเลยอ่ะ แล้วลังสงสัยเขาจะโยน สองลูกเองโลนึงเหรอ โอ้ อะโวคาโดเนี่ย โลละ โลละเจ็ด เท่าไหร่นะ เดี๋ยวสี่ หกสิบบาท สองลูกเนี่ย เท่ากับลูกละสามสิบบาท จะกินได้หรือเปล่าไม่รู้เลยเนี่ย เพราะว่า นิ่มเลยอันเนี้ย เหมือน เละเลยอ่ะ เหมือนกล่องเขาจะโยนด้วยเนี่ย มัน แล้วมันตั้งสองอาทิตย์น่ะ ขนาดอันนี้ก็เละเลยเนี่ย เสาวรสน่ะ เสาวรสย่าเละหมดเลย โอ้ตายต้องเลือกเอานิ่มๆกินก่อนแล้ว เดี๋ยวต้องหาอะไรใส่ก่อนเลือกออกก่อน ตายเลย คงซื้อครั้งนี้ครั้งเดียวแหละไม่ดี เออ มาไกลด้วยตากนู่นน่ะ จังหวัดตากเนี่ย เออ ย่าก็คิดว่า คงจะไม่เละอ่ะ โอ้ แล้วเสาวรสก็ลูกจ้อยเดียวเอง ไม่ดีเลยอ่ะ ในรูปภาพเขาแบบดีมากอ่ะ ดีมากรูปภาพอ่ะ เออ ย่าก็เลยซื้อ เดี๋ยวย่าต้องเอาชามมา เอาถาดมา มาแบ่งเอาลูกเล็กๆแยกก่อน วันนี้ย่าก็จะเลือกเอานิ่มๆเนี่ย เอาออกจะกินได้ป่ะไม่รู้นิ่มหมดเลยอ่ะ โอ้ยขนาดเสาวรสนะเนี่ย เออ แสดงว่า เขาเอาของไม่ ไม่ใหม่เท่าไหร่ให้เรามาธรรมดาเสาวรสจะอยู่ได้หลายวัน อยู่ได้นานเป็นเดือน แต่อันนี้มันนิ่มหมดเลยอ่ะ จะกินได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ตาย แล้วก็เหมือนกล่องเขาก็จะโยนโยนแตกอีก เหมือนกล่องอะคนงานก็คงจะโยนด้วยอ่ะเนี่ย อืม ไปรษณีย์คงจะโยนแน่เลยกล่องมันบุบๆมา แล้วก็เน่าหมดเลย มีแข็งไม่กี่ลูก เดี๋ยวแข็งแยกใส่นี่ไว้ เนี่ย มีแข็งไม่กี่ลูกเลยเนี่ยใส่กระมังไม่แข็ง อืม แล้วก็ไม่สดน่ะ โธ่เอารูปภาพลงอะสดมาก สดแบบจริงๆเลยอะเจ๋งๆอะ ย่าก็เลยสั่งมา ทั้งหมดในสองอย่างเนี้ยสามร้อยสี่สิบ อะโวคาโดซะหกสิบ อันนี้สอง สองร้อยนะ สองร้อยฝ่าสิ โอ้ตาย อืม รูปไม่ตรงปกอ่ะ อืมดูดูปกแล้วน่ากินมาก เขาผ่าออกมา โอ้โหนะ ลูกแบบสวยงามอ่ะ อืม นี่ลูกแข็ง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 ก็เหมือนเหี่ยวอ่ะ มันไม่ใช่สดน่ะ ถ้าธรรมดาปิดจากต้นสดๆนะ มันจะ มันจะดีอ่ะ มันจะไม่ไม่เหี่ยวแบบนี้ มันจะต้องแบบ อันนี้มันเหี่ยวเลยอ่ะ เหี่ยว แล้วลูกไม่สวยด้วย อืม ตาย ยากกันเลย ดูภาพแล้วมันน่ากินไง ดูภาพแล้วมันน่ากิน ย่าก็เลยซื้อมา อืม เดี๋ยวย่าจะลงผ่าที่ลูกเหี่ยวดูสิ ว่า ว่าจะกินได้ไหม อืม ลองผ่าลูกเหี่ยวดูก่อนว่าจะกินได้ไหมลูกนี้ นี่ลูกนี้แตกด้วย สงสัยเขา ไปจะโยนกล่องแน่เลยอ่ะ มันแตกอ่ะ กล่องก็บุบมาเลยอ่ะ อ๋อ แต่ข้างในยังกินได้อยู่ นี่ไง ข้างใน สวยอยู่สวย แต่แต่ลูกไม่สวย แต่ต้องรีบกินไง อ่า ข้างในยังกินได้ ยังยังยังสวยอยู่ เออ แต่แบบ กล่องกึ่งแตกมาเลยอ่ะ อืม เดี๋ยวย่าจะไปเอาช้อนลองกินดูซิว่าอร่อยไหม เดี๋ยวลองกินดูซิ อร่อยไหม อืม เปรี้ยว ต้องโรยเกลือหน่อย ต้องโรยเกลือ เดี๋ยวเลือก เอาลูกแข็งแยกไว้ เปรี้ยวมาก เอาลูกแข็งแยก เอาลูกนิ่มกินก่อน อืม ก็กินได้อยู่ แต่ว่ามันไม่สวยเท่าที่ควรไง มันไม่สวย ดำๆต้องสวยกว่านี้ อืม ลูกเขียวแห้งหัวโต บุบบุบเบิบเบิบมาเลยอ่ะ เนี่ย ไม่สวย อืม สั่งมาแล้วก็คงหนเดียวแล้ว มันก็ไม่สั่งแล้ว อืม หน้าปกกับ หน้าปกกับนอกปกมันไม่ไม่เหมือนกันไง อืม หน้าปกแบบลูกมันสวยมากอ่ะ แต่พอส่งมาจริงๆมันไม่สวย แล้วก็ช้ำๆชอกๆ แต่อาจจะเป็นที่ขนส่งด้วยแหละ อืม อาจจะเป็นที่ขนส่ง เพราะย่าชอบกินเสาวรสชอบกินมากเลยเสาวรสน่ะ อืม อืม มีแยกออกมาแล้วอันนี้แข็งๆอยู่ได้สองสามวัน เป็นที่ขนส่งด้วยย่าว่า อืม ขนส่งแบบ รางมันบุบมาเลยอ่ะ ย่า เมื่อมันต้องสองอาทิตย์อ่ะ อาทิตย์ที่แล้วจากวันศุกร์วันศุกร์นู้นแล้วมาอีกอาทิตย์แล้วมานี่จะจบอาทิตย์แล้วอ่ะ อืม มันก็เลยเป็นอย่างนี้ไง เนี่ยก็ได้ ไม่รู้ครบ ห้าโลป่ะ เนี่ยห้าโลทั้งหมดอ่ะย่าสั่งซื้อมาห้าโล โลละ หกสิบบาท เนี่ยแต่ลูกไม่สวย เออย่าก็ก็ได้เนี่ย ห้าโลเหมือนเหมือนมันไม่ไม่ได้ไม่ถึงอ่ะ เออ เดี๋ยวย่าจะลองชั่งดูว่าถึงไหม เออ เพราะว่าย่ายังยังไม่ได้กินอะไรเลยยังไม่ได้ยังไม่ได้เอาไปทางไหน เออวันนี้ย่าก็มารีวิว รีวิวเสาวรส กับ อะโวคาโดสองลูกนี่คือ สองลูกนี่คือหกสิบบาทลูกละสามสิบแต่ลูกนี้ช้ำหมดเลยอะเละนิ่มทั้งอันเลยเหมือนช้ำเหมือนเละอะ จะกินได้หรือเปล่าไม่รู้ เออ มัน เออเราก็มันส่งไกลด้วย ก็คงไม่ซื้อและไกลเกินนะของมาถึงเรามันไม่ดีไง มันไม่สวยไง อืม ยาก วันนี้ย่าคงจะมีแค่นี้ละค่ะผลไม้เสาวรส เออสวัสดีค่ะ